โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิตโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
เมื่อเวลาผ่าน อาจเข้าใจโลกแห่งความจริง ชีวิตไม่ได้ราบรื่นทุกสิ่ง ต้องเรียนรู้ความสุจริตใจ
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิตโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นค ทนตลอดไป แสงทองส่อง ทุกคนผ่านเราจะรวมพลังสุจริตให้เป็นหนึ่งเดียวสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
เรียนคะหลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอสักครู่นี้ นักเรียนมีความรู้สึกยังไงกับคลิปวิดีโอนี้คะปัญหาอะไรที่เกิดในคลิปวิดีโอนี้เอ่ย ปัญหาอะไรคะ เชิญค่ะ
การขายของบนถนนทำให้เกิดปัญหารถติดค่ะ
เชิญนั่งค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าการที่มีคนมาเดินขายเนี่ยทำให้รถติดใช่ไหมคะลูกมันเป็นประโยชน์ส่วนตนของเขาไหมที่เขามาทำแบบนี้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แต่มาสร้างปัญหาให้กับส่วน
รวม
และชุมชน
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ข้อ 3
ข้อ 3
เราจะสร้างเครือข่าย
เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน พวกเราบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านนาโพธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบสับปะรดพอเพียง กรอบ มัน อร่อย มีความสุข Pineapple Happy.